อันนี้เปิดไฟหรี่อยู่นะครับ ตอนประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่ง ติดแล้ว เดี๋ยวลองเปิดไฟ ฉุกเฉินดู นี่นะครับ ไฟฉุกเฉิน เดี๋ยวลองไปดูหน้ารถกัน กระพริบด้วย ติดด้วย ไฟหรี่ก็ติด ไฟเลี้ยวก็ติดนะครับ เป็นนั้นว่าวันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการ DIY ทำไฟเลี้ยวเป็นไฟหรี่